สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแชร์ดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกของชาวกันย์ได้เป็นไพ่ เด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยเนี่ยนะครับเป็นเด็กธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนบางคนอาจจะคบอาจจะดูอาจจะดิวหรืออาจจะกำลังดูกันอยู่ก็ได้เช่นกันกับคนธาตุน้ำนะครับซึ่งตัวคุณเองกับ คู่ครองคนรักนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่อาจจะต้องพยายามเปิดประสบการณ์กับในเรื่องของมุมมองทัศนคติอาจจะต้องแบบพยายามปรับเรื่องของ สิ่งต่างๆให้มันแบบเข้ากันนิดนึงเนาะและก็ช่วงนี้คุณเองนะครับอาจจะต้องพยายามทำให้ตัวเองดูสดใสดูร่าเริงทำให้ตัวแบบตัวคุณเองมีพลังงานที่มันเป็นทางบวกให้มากกว่านี้นะครับเราจะได้มีพลังงานที่ดีส่งผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเพราะเด็กถือถ้วยเนี่ยสังเกตดูว่าเสื้อนี่เปื้อนไปด้วยสีเห็นไหมครับเพราะเด็กคนนี้กำลังระบายสีอยู่เนาะแล้วจับถ้วยที่เปื้อนอยู่ด้วยเนี่ยตรงเนี้ยนะไพ่เขาอยากจะบอกว่ามันคือการรังสรรค์มันคือการมีจินตนาการมันคือการแบบเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่ารูปแบบของความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันจะออกมาในรูปแบบใดแต่นะครับสิ่งที่เราทำนะมันอยู่ที่มือของเรานี่แหละว่าเราเนี่ยจะทำมันไปในทางใดนะรูปออกมาจะสวยไหมมันก็เหมือนความรักของชาวกันน่ะที่เรากำลังลงมือที่จะทำนะครับให้มัน ก่อร่างสร้างตัวเป็นรูปธรรมที่ดีมันอยู่ที่ตัวเรานะตัดสินใจเพราะเราอยากจะทำให้ความรักนั้นไปในทางไหนอันเนี้ยก็อยากจะบอกว่าให้เราพยายาม เปิดประสบการณ์ถึงแม้มันจะเปิดถึงแม้มันจะเปื้อนถึงแม้มันจะมีปัญหาหรือมันจะมีอะไรที่มาทดสอบในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราแต่ถ้าเรารู้จักที่จะแบบเปิดรับเปิดกว้างมุมมองความรักแล้วก็ไม่ได้แบบไปสนใจว่าเราจะเปิดเราจะเปื้อนเราจะอะไรนะครับมันคือสีสันมันคือ พลังงานกับสิ่งที่เรานั้นได้ตัดสินใจกับการเลือกนะครับของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คือไพ่อยากจะแสดงให้เห็นว่าเราอย่ากลัวที่จะกล้าตัดสินใจบางทีอ่ะสิ่งที่มันเปื้อนมันเปื้อนมันก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเราสามารถที่จะล้างแล้วก็ซักออกได้อันนี้คืออยากจะบอกว่ามันก็เหมือนความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามาแล้วก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาบ้างทะเลาะบ้างมีอะไรที่มันติดติดขัดขัดบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเรา แต่มันแปลว่ามันกำลังแค่มีปัญหายิบย่อยในระหว่างทางกับความสัมพันธ์ แล้วก็อย่าไปยึดติดเท่านั้นเองนะครับไพ่ยังบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกันเนี่ยถึงแม้ดาวความรักของคุณจะตกในภพเรือนมรณะ แต่เป็นตำแหน่งราชาโชค1นะครับ2ดาวราหูโคจรมาเล็งกับลัคนากันแล้วนะครับ บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์จริงๆอ่ะเป็นซุปเปอร์พินทุบาท แต่ไพ่กลับบอกว่ามันมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ตัวคุณเองยังสามารถที่จะไปในทิศทางที่ดีฟังให้จบก่อนนะครับ ว่าถึงแม้ดวงจะเป็นซุปเปอร์พินทุบาทแต่คุณกลับมีดวงชะตาที่สามารถจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปในทิศทางที่ดีได้ ถามว่าแล้วมันจะไปในทางที่ดีได้ไงในเมื่อดวงมันร้ายจริงๆแล้วดวงมันเป็นแผนที่ชีวิต มันไม่ใช่แบบมากำหนดว่าจะต้องเป็นแบบนี้ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่มีอะไรตายตัวว่าผิดคือผิดถูกคือถูก คือหมายถึงว่าแผนที่ชีวิตเนี่ยมันแค่เตือนให้คุณระวังถึงปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ปัญหาเกิดจากอะไร ปัญหาเกิดจากคู่ครองคนรักเนี่ยนะครับ อาจจะอยู่ไกล บางคนอาจจะเป็น long distance relationship ก็คือรักทางไกล หรือบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแต่มีระยะห่างกัน พูดง่ายๆก็คือสมมติว่า บางคนเนี่ยทำงานเช้า เราทำงานปกติคือเช้าไปเย็นกลับ แต่คู่ของเราอาจจะทำในกะดึกถูกไหมครับ แล้วว่างอีกทีตอนเช้าเราไปทำงานมันแทบมองไม่เห็นกันนะเอาง่ายๆ มันก็อาจจะเป็นรูปแบบนี้ได้ หรือบางครั้งคุณเองกับเขาเนี่ยเห็นหน้ากันทุกวันเลยนะ แต่รู้สึกเหมือนไม่ถูกชะตากัน หรือว่าอาจจะมีแนวความคิดที่ไม่เหมือนกันได้ เพราะมรณะเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับลัคนา มันแปลว่ามันอยู่เหมือนอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลกันนะครับ คือความคิดน่ะจะไม่ลงรอยกันบ้าง อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องปรับแล้วก็จูนกันนิดนึงนะครับ เราอาจจะมีความแบบวิตกกังวลกับเรื่องคู่ครองคนรักเนาะ มันมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Moon มา มันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูแบบเซนซิทีฟง่ายกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงความอยาก เมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนคู่ มันจะทำให้เราค่อนข้างยึดติดอยู่กับอารมณ์กับความรู้สึก แล้วก็ในเรื่องของความเป็น negative กับในเรื่องของความสัมพันธ์ อันนี้แหละคือสิ่งที่ชาวกันแล้วก็ลัคนากันสามารถปรับได้ในเรื่องของมุมมองทัศนคติ จริงอยู่ว่าเวลาเราคิดอะไรกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เราอย่าเชื่อตามสัญชาตญาณของตัวเอง 100% ให้เราเชื่อในสัญชาตญาณของเรา 50% อีก 50% เราก็ต้องฟังหูไว้หู เราก็ต้องเชื่อเขาบ้าง บางครั้งเขาอาจจะพูดความจริง หรือเขาอาจจะไม่พูดความจริง เราถึงเอาความรู้สึกของเรากับความรู้สึกของเขาเนี่ยมาหารกันคนละครึ่งนะครับ เวลาเราผิดหวังเราจะได้ไม่ผิดหวังแบบ 100% เราจะได้ผิดหวังแค่ 50-50 อันนี้คือวิธีการแก้นะครับ บอกไว้เลยว่าความคิดของคุณกับเขาจะไม่ค่อยลงรอยกันในช่วงนี้นะครับ วงเล็บนะ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ แต่เราสามารถปลดเปลื้องปลดปล่อยพันธนาการตรงนั้นได้จากไพ่ The Judgment มา Judgment แปลว่าการปล่อยวาง แปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์ต้องปล่อยวาง คุณอย่าไปจุดประเด็น คุณอย่าไปงอน อย่าไปแบบอะไรมากจนเกินไป จุดอ่อนของชาวกันย์คือความนอย ความงอน หรือ ความลังเล ความไม่มั่นใจนะครับ หรือ perfectionist อันนี้คือจุดอ่อนของชาวกันย์ สิ่งที่คุณควรรู้ไว้คือเราควรปิดจุดอ่อนของเราเนี่ยนะครับ สงสัย วิตกนะครับ กังวล หวาดระแวง แล้วก็ คิดไปตามสัญชาตญาณตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ชาวกันย์อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตลอดหรอก แต่มันเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ แต่คุณสามารถหลุดพ้นได้ เพราะมันมีไพ่ The Judgment มา Judgment มาแก้แล้ว ดังนั้นชาวกันย์ก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไป ถ้าคุณมีสติกับการรับมือ มันจะทำให้ตัวเราสามารถยังพลิกแพลงสถานการณ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น เพราะมันยังมีไพ่ใบนี้นะครับ The Empress แล้วก็ยังมีไพ่ใบนี้ โอ้โทษครับ ยังมีไพ่ใบนี้ 10 ถ้วย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยัง successful ได้นะ อันนี้ผมเห็นก็ยังตกใจอยู่ นี่คือแบบจุดบางสิ่งบางอย่างในทางที่มันแบบร้าย มันมักจะมีความดีซ่อนอยู่บ้างนะครับ เพียงแต่เราอาจจะต้องพยายามสะกดข่มเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกของเรา โดยที่เราจะต้องไม่เอาอารมณ์เหนือเหตุผล เพราะชาวกันย์ลัคนากันย์บอกเลยว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกา ไพ่เขาบอกนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ เขาบอกว่าเราจะเอาอารมณ์เหนือเหตุผล เพราะอะไร เพราะมันมี The Moon มา The Moon เนี่ยในตามสัญชาตญาณเนี่ยมันคือการที่เราเชื่อในสัญชาตญาณของจิตใต้สำนึกของเรา และ The Moon มันคือไพ่ค่อนข้างเสีย 80% ถึง 90% เลย ที่เป็นในทางลบ เพราะอะไรครับ สังเกตดูไพ่เนี่ยเขาทำดีมาก น้องแมวอันนี้คือบางคนอาจจะฟังมาจนแบบไม่รู้กี่ครั้งแล้วที่ผมบอกนะครับ ก็ทนฟังนิดนึงเนาะ คนที่เพิ่งมาฟังอาจจะเพิ่งเข้าใจว่าน้องแมวนะครับไพ่อยากจะบอกว่าเราจะเข้าข้างตัวเองยังไงให้ดูนะ น้องแมวมาส่องบ่อน้ำนะครับ ในวันพระจันทร์เต็มดวง มันส่องลงมาสาดส่องลงมาแล้วเห็นเงากระทบตัวเองอยู่ในน้ำแล้วแมวตามสัญชาตญาณของแมวเนี่ยนะครับ ในจิตใต้สำนึกของคนเราก็จะเหมือนแมวนะครับ ที่เราคิดว่าความกลัวนะมันจะอยู่ในภาวะจิตใจของคนทุกคนอยู่แล้ว แต่แค่มันโดนกดทับเอาไว้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแรงกระตุ้นนะครับ มันก็จะระเบิดออกมา แล้วทำให้เราวิตกกังวลแล้วก็เครียดแล้วก็กดดันแล้วก็กลัวไปกว่ากับสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริง น้องแมวนะกลัวร่างตัวเองที่เป็นเงากระทบน่ะเวลาเงาในน้ำน่ะมันจะใหญ่มากถูกไหมครับ เป็นทวีคูณของตัวเราเอง แล้วแมวน่าจะตกใจตัวเองไหมแล้วนึกว่าเสือดำหรือเปล่า แมวน่ะดูตัวเองนึกว่าเสือดำนะครับ จะมาตะคุ่มตัวเอง มันก็จะทำให้เราเกิดความวิตกกังวลกลัว นี่แหละคือสัญชาตญาณของเราเห็นไหมครับ มันจะเหมือนแบบ ร่างกายปกติถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่งสารบางสิ่งบางอย่างออกมาเพื่อโปรเทคตัวเองโดยการที่เราอาจจะดูวิตกกังวลไปกับความเครียดความกดดันกับปัญหาเพราะอะไรเพราะดาวคู่ตกเรือนมรณะยังไงเราก็มีความเครียดความกดดันอยู่แล้วนะครับแบบนั้นเป็นต้นทั้งที่ตามจริงอ่ะเรายังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้เพียงแต่มันอาจจะเป็นร้อยละประมาณสัก 20-30% ของคนใน 100% ของชาวกันแล้วก็ลัคนากันในช่วงแบบนี้ถ้าใครมีความสุขได้บอกเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามสุดๆสำหรับดวงชะตาของคุณเลยเพราะว่าตามจริงแล้วคุณจะต้องแย่จะต้องวิตกกังวลจะต้องแบบมีปัญหาแต่ถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านทุกอย่างได้แปลว่าคุณกำลังมีความสุขในท่ามกลางความ เขาเรียกไงละเหมือน ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อะเอาง่ายๆมันแปลว่าคุณมีบุญมากเลยนะที่คุณจะแบบทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นประสบความสำเร็จได้นั่นแปลว่าตัวคุณเองนั้น คือเรียกว่าประเสริฐเลยแหละนะครับในช่วงเวลาดีถ้าชาวกันทำได้นะบอกเลยว่าเรียกว่าประเสริฐเลยนะคุณจะมีความรักความสุขความหวังที่ดีนะครับการที่ดาวคู่ตกเรือนมรณะไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเลิกกับคู่เสมอไปแต่มันแปลว่าเราอาจจะมีแนวความคิดหรือมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยถูกกันกับคู่ครองคนรักนะครับหรืออาจจะดูเหมือนกับแนวความคิดไปกันคนละทางประมาณนี้เนาะมันจะมากหรือน้อยแล้วแต่ความรู้สึกของเราว่าเราจะสะกดข่มมากได้มากแค่ไหนนะครับและยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะสามารถออกเรือนนะครับไปมีความรักความสัมพันธ์ในต่างถิ่นแดนไกลบางคนอาจจะมีการแต่งงานแล้วไปใช้ชีวิตกับคู่ครองคนรักที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นแก้ในการที่ว่าดาวคู่ของคุณตกเรือนมรณะไปนี่คือวิธีแก้แล้วดาวอริมะเร็งคู่ล่ะหมายความว่าไงมันแปลว่าการที่เราจะไปต่างถิ่นต่างแดนนะมันก็ต้องแบบทั้งจากบ้านเกิดเมืองนอนจะต้องมีความยากลำบากต้องเรียนภาษาต้องเรียนวัฒนธรรมต้องเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันต้องปรับ อริหมายถึงการปรับตัวหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการแก้ไขปัญหาในทางที่ดีคือการแก้ไขปัญหาในทางร้ายแปลว่าเราจะต้อง เสียสละหรือมีปัญหากับคู่ครองคนรักนะครับมันแล้วแต่คำพยากรณ์มันจะกว้างนิดนึงถ้าเราไม่ได้มาระบุว่าแบบปัญหาของเราคืออะไรนะครับมันก็จะต้องแบบเนี่ยมีเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆตามสเต็ปนะครับนี่คือดวงโดยรวมแต่ถ้าดวงหลักเนี่ยนะครับเรามาปรึกษามันจะแม่นยำกว่าเพราะเรารู้เลยว่าคุณต้องการคำตอบในรูปแบบใดคำถามมายังไงตอบยังไงมันจะชัดเจนกว่านะครับอันนี้คือดูดวงส่วนตัวแต่ถ้าในดวงโดยรวมมันก็จะค่อนข้างแบบเหมือนคล้ายๆหว่านแหนิดนึงแหละเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าเราต้องการรู้หรือดูในสิ่งใดแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่อยากจะบอกว่าปัญหาสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราทำสมดุล balance โดยการที่เราอาจจะต้องพยายามมีสติกับการคิดการเรียนรู้การปรับทิศทางของมุมมองและก็พยายามที่จะต้องเข้าใจหนักแน่นมั่นคงกับตัวเราเองนะครับกับสถานการณ์กับความสัมพันธ์เนี่ยเรียนรู้มั่นคงเข้าใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเปิดประสบการณ์กับความรักความสัมพันธ์มันจะทำให้เราสามารถที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือยังสามารถที่จะประคองตัวเองไปในสถานการณ์ที่ยังเลวร้ายตรงนี้บอกไว้นิดนึงนะครับว่าชาวกันลัคนากันรออีกสักนิดนึงถามว่าแล้วเหตุการณ์พวกนี้จะยุติหรือบรรเทาลงตอนไหนมันไม่มียุติมันมีแต่บรรเทาลงคือในช่วงประมาณ เดือนเมษายนนะครับ2567ก็คือปีหน้าก็คือพูดง่ายๆคือช่วงหลังสงกรานต์นะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นมาอีก step หนึ่งเนาะแต่ยังไงราหูก็ยังเล็งรักอยู่ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างพอสมควรนะครับแต่ความรักของคุณมันจะไปในทิศทางที่ดีมากกว่านี้แต่ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นอยู่นะถ้าเราพยายามมีสติกับการคิดการตัดสินใจทุกข์หรือสุขมันอยู่ที่ใจของเรานะครับเนาะประมาณนี้บางคนเนี่ยอาจจะทุกข์เยอะแยะมากมายแต่เขารู้จักจัดการกับความทุกข์ของตัวเองมันก็อาจจะดูเหมือนเขาไม่ทุกข์ก็ได้นะประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับไพ่ยังบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงไปนะถ้าเรารู้จักที่จะเคลียร์พลังงานเนาะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของปัญหาถ้าทะเลาะกันมีปัญหาใจกันมีโอกาสจบเลิกลากันได้สำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่แต่ใครที่มีปัญหาอยู่แล้วสามารถที่จะ รักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้มากๆหน่อยแล้วก็พยายามเคลียร์ปัญหามันก็อาจจะจบลงได้เหมือนกันนะครับคำว่าจบในที่เนี้ยมันมี2อย่างถ้าจบด้วยการทะเลาะกันจะจบในการเลิกลาแต่ถ้าจบในการเคลียร์กันโดยการที่เราแบบสันติโดยการที่เราไม่ใช้อารมณ์นะครับใช้เหตุผลในการเคลียร์กันอ่ะมันจะจบกันได้ด้วยโอเคขึ้นดูดีขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามีโอกาสดีๆวงล้อแห่งโชคลาภยังมีนะเพราะว่าตำแหน่งของคู่ครองคนรักของคุณยังได้ตำแหน่งราชาโชคถึงแม้จะตกในเรือน ตกในเรือนมรณะก็จริงแต่ยังไงราชาโชคก็ยังมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีหมายแปลว่าคุณกับเขายังมีโอกาสที่จะ return ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมีความสุขความสมหวังนะครับถึงแม้คุณอาจจะทะเลาะกันมีปัญหาใจกันแต่ถ้าเรามีสติมีเหตุมีผลมันก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้มี passion ต่อกันในการดึงดูดแล้วกลับมารักกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความ successful ได้นะครับถ้าเขากับคุณยังเป็นคู่กันก็มีโอกาสที่จะลงเอยกันได้ด้วยดีอย่างที่บอกว่าอาจจะได้แต่งงานแล้วไปอยู่ใช้ชีวิตในต่างถิ่นแดนไกลอันนี้มันเป็นวิธีแก้นะครับสำหรับใครที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็จะถือว่า โอเคเลยสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ